เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามทำตัวแบบว่าวันนี้ทำตัวน่ารักสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่
ทำไมวันนี้มาหวานจัง
สวัสดี
ะ
เลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเป็นคนหวานหวานไง
ก็แบวเนาะ
สวยมาก
ยิ่งนับวันยิ่ง
ขอบคุณค่ะ
หล่อมากด้วย
สวยยิ่งนับวันยิ่งแบว นะคะ
ก่อนนอนคืนนี้
มาค่ะเอาอะไรมาคะพี่น้ำตาล
เดี๋ยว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 เอาอันนี้
เอา
ของพี่น้ำตาลสามตัวนะ
ขึ้นก่อนเดี๋ยว
เอามาหลายอย่างเอามาสามอย่างที่แบบว่าคัดมาแล้วว่าเราควรที่จะมีในชีวิตประจำวันเรา
จ้ะ
เฮ้ย
เอ้ยอันนี้คือเรื่องจริงเลยสำหรับแบบผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ
ตัวที่สองครับแนะนำโอเคครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะมาอย่างแรกเลยของเราอันนี้นะคะเป็น La Roche-Posay
ว้
Yeah
อันนี้เป็นบมบีไฟบมอ่าไฟบมบีไฟใช่อันนี้คือเป็นเป็นตัวที่นอตอชอบมากเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตัวนี้เขาช่วยกู้ผิวอัน
าว
อืม
นี้เราเริ่มเลยใช่ไหมเพราะว่าเราไม่รอหรอกนะจับเวลาหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ ขอ ขอโปรหน่อยค่ะ
ขอโปรเลยเหรอคะโปรของเราปกติแล้วราคา
ขอโปรก่อน
หนึ่งพันห้าสิบบาท bye bye ค่ะ
ถูก
หนึ่งพันห้าสิบบาทแต่วันนี้เราให้ไปเลย เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ว้ายแรงมาก
แต่จริงๆแล้วมีมากกว่านี้อีกนะถ้าสมมุติว่าเจอโค้ดอะ
ทำไมอ่ะ เออ
เจอแบบว่าคูปองคูปองใดๆก็คือสามารถน้อยกว่านี้ได้อีกนะเอาดีๆ
เฮ้ย แกดูดู
My gosh
คือปกติแล้วนอตอใช้อันเนี้ยว่า
ฟังนะลูกค้ากดได้หกสามแปด
อุ้
จริงเหรอ
ยกดเลยลูกค้า
เพราะว่ามาหลังเที่ยงคืนคือคูปองหนักที่สุด
ใช่
วายเลิศมาก
ว้าย อันนี้คือเลิศอันนี้คือถูกต้องทุกคนค่ะอันนี้คือสามารถใช้ได้แบบทุกเพศทุกวัยจริงๆใช้ได้ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยนะคะคือใช้ได้ทั้งร่างกาย
อ้ายหกสามแปด ทั้งตัว
ทั้งหน้าทั้งตัวเลยแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมสำหรับใครที่แบบว่าชอบแบบว่าเข้าคลินิกเข้าจิ้มนงจิ้มหน้าใดๆอย่างเงี้ยแล้วแบบมีพงมีแผลใช่ปะตัวเนี้ยคือช่วยแบบกู้แผลกู้ผิวเราได้ดีมากแล้วตัวเนี้ยนอตอใช้เพราะว่าตอนที่
จริง
โอ้โห
ถ่ายละครเห็นปะ
กลัวคนไม่เห็น
กลัวคนไม่เห็น
ใช่ก็คนไม่เห็นกูต้อง
เออ
กลัวคนไม่เห็นก็เลยต้องแบบเอามาไว้ข้างหลังให้ดูเลยตัวเนี้ยตอนที่นอตอขายละครใช่ป่ะแล้วแบบว่าผดมันชอบขึ้นมันฝุ่นมันนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วนอตอก็แบบกลับมาแล้วก็โบกตัวเนี้ยตื่นมาก็คือผดหายเลย
มาเฝ้าเนี่ย
โอ้โ
อืม
อันนี้อันนี้คือเป็นเหมือนแบบว่าครีมสามัญประจำบ้านอันนี้บอกแค่นี้เลยนะว่าเนี้ยคือใช้ดีมากค่ะทุกคนแล้ว
ห แล้วตอนนี้คนในไลฟ์คึกคักมากเพราะเขาบอกเขารอเหรอ
แล้วราคาดีมากเลยนะอันนี้
จริง
อุ้ย
คือทุกคนควรมี
แล้วเนื้อดีมาก
อันนี้คือแบบเนื้อดีมากอะลอง
คือโบกกลางคืนตื่นมาหน้าฟูเลย
ใช่มันจะเป็น feel เหมือนแบบเหมือนมาร์กอะ
แกเนื้อออกแบบว่าแน่นมาก
ว้ายแรงมาก
โอ้เสียดายอะ
คุณแม่
ไม่เป็นไรมีเยอะ
โอ้
เอาไปเลย
จ้ามีเยอะ
อยากให้เห็นไง
ว้ายเลิศมาก
แต่อันนี้คือดีจริงๆนะคือเหมือนแบบว่าพอเราโบกไปอย่างเงี้ยเหมือนมันจะแตกให้มันเป็นแบบเคลือบอยู่บนหน้าเราแล้วแบบทำให้ผิวเรามันชุ่มชื้น
โอ้ว่ะอันนี้แบบว่าแน่นจริง
อันนี้คือแบบ แน่นจริงอันนี้คือแบบใช้ดีมาก
อุ้ยหลักหมื่นแล้วว่ะ
ว้ายจริงปะเนี่ยหุยแบบว่าความรู้สึกของแบบหลักหมื่นเป็นอย่างนี้เองเนาะเออ
จริง เดี๋ยวมีหลักแสนเดี๋ยวมีหลักแสน
จริงเหรอ
ใช
ใช่เพราะว่าตอนนี้คน่รอ
ตอนนี้ทุกคนยังไม่นอนใช่ไหมเอ่อทุกคนค่ะอันนี้คือดีมากเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องผิวอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้คือช่วยปลอบประโลมผิวช่วยกู้ผิวได้ดีมากๆเลยอยากให้ทุกคนได้ลองดูนะเพราะว่าอันนี้คือแบบว่ามัดแทบมัดมีก็คือควรที่จะมีติดบ้านเลยใครที่แบบว่าแพ้ง่ายใครที่แบบโดนอะไรนิดอะไรหน่อยแล้วรู้สึกว่าแบบระคายเคืองง่ายตัวเนี้ยอันนี้คือได้เลย
ใช ค่ะ อืม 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 อ่ะสองหมื่นแล้วสองหมื่นแล้ วสามนาที
อันนี้คือได้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้คือควรที่จะมีอยู่ที่บ้านเลยสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าแบบว่าเราจะใช้ครีมอะไรดี หรือว่าเราไม่แน่ใจว่าแบบอื่นมันจะดีไหมหรือเป็นยังไง อันนี้คือแบบว่าเหมือนเขาเรียกอะไรเภสัชเขาแบบการันตีแล้ว
แนะนำ
แพทย์ผิวหนังแนะนำ
สามัญประจำ
เออเป็นครีม
เลย
บ้าน
สามัญประจำบ้านเลยนะคะ
เขาบอกว่าบางคนบอกว่าโบกนอนตลอดชอบมาก
จริงจริงจริง
จริงค่ะเลิศ
ใช้ได้ทั้งตัวทั้งหน้าและผิว
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช้ได้
ราคาดีมาก
อันนี้เขาบอกว่าใช้ได้ตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
ใช
โอ้
่
ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก
เลิศ
ใครไปต่างประเทศอากาศหนาวหน้าแห้งคือเลิศ
สี่ขวบอะ ถูก
อากาศหนาวหน้า
ต้องมี
คือเอาคือเอาขึ้นเครื่องบินอะโบกได้เลยเพราะว่าพอเราขึ้นเครื่องบินใช่ไหมหน้ามันจะยิ่งแห้ง
แห้ง
อันนี้ก็คือสามารถที่จะใช้ได้เหมือนกัน ก็คือโบกเป็นมาร์กไปเลย
ว้าวห้าหมื่นห้าหมื่น
ทุกคนอันนี้คือราคาถูกมากเลยนะ ปกติคือเขาไม่ได้ขายแบบว่าถูกขนาดเนี้ย
ปกติพันห้าสิบจ้า
อืม
จริงพันห้าสิบเลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าสมมติว่า
หลักพันเหลือหลักร้อย
เหลือหลักร้อยมาเฉพาะให้
ถูก
เทศกาลเจนนี่
เทศกาลเจนนี่เลย
ไม่เคยมีมาก่อนเลยราคานี้
เจนนี่ festival
อันนี้คือเราจัด festival เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้คือเลิศอยู่เหมือนกันเนาะ
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะหมดวันไหน ระหว่างแรงกับลูกค้าอืม
เราก็ต้องสู้ เออ
เอออ่ะเร็วๆค่ะตัวนี้อีกสองนาทีนะ
อ่ะทุกคน
มีคนบอกว่าถูกกว่าที่ฝรั่งเศส
วาย
อุ๊ย อ่ะก็เขา worldwide ไง
ใช่ใช่ตอนเจนนี่ไปฝรั่งเศสอ่ะเจนนี่ก็ไม่เคยเห็นราคานี้
ใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
ไปเมื่อไหร่วะ
เอ้า
ไปตอนไหน
ก็ต่อยเลย อ่ะทุกคนอ่ะรีบกดรีบกดรีบกด
ไม่ต้องไปหิ้วจะไม่ต้องไปหิ้วซื้อที่นี่ได้
ไม่ต้องหิ้วแล้ววันนี้
จริงปกติแต่ก่อนนี่มันมีคนหิ้วเยอะนะ เพราะว่าตอนที่ยังไม่ได้เข้าไทยอ่ะเขาก็จะมีคนหิ้วเยอะ
ไม่ต้องแล้ว
แต่ว่าอันเนี้ยคือเข้ามาที่ไทยแล้ว แล้วก็การันตีเลยว่าอันเนี้ยใช้ดีจริงๆเราตอนใช้หมดไปแบบสองขวด
นี่คือลาโรสทุกคน
อันเนี้ย La Roche-Posay อ่ะคือมันมันเป็นเหมือนแบบพอมันเป็นครีมสามัญประจำบ้านเราอ่ะ เรารู้สึกว่าสบายใจกับการที่เราใช้ตรงนี้
ว้าวเป็นสิ่งที่พี่น้ำตาล
เออ
confirm ว่าต้อง
จริงจริง
ว้
มี
จริง
าวอันนี้ต้องเชื่อนะคะ
หมดไปกี่หลอดละคะ
โอ
หมดไปสอ้งหลอด อันเนี้ยหลอดใหญ่ๆเนี้ยคือหมดไปสองหลอดจริงๆนะ
เลิศ
เพราะว่าเหมือนเราเป็นคนแพ้ง่ายอะไรเนี้ยแหละเนาะก็เหมือน
อุ้ยแสนแล้วแสนแล้ว
เออ เราแต่งหน้าใช่ไหมเราแต่งหน้าบ่อยเรื่องของแบบผดเรื่องของผิวอะไรอย่างเงี้ย
เย้
มันก็คือมันเป็นธรรมดาที่มันจะมีปัญหา แต่ว่าตัวเนี้ยคือช่วยได้จริง
ค่ะ
ๆ อันนี้คืออยากให้ทุกคนได้ลอง
ปลอบประโลมผิวดีมากและตอนนี้ทุกคนเข้ามากดถูกเวลามากเพราะว่าทุกคนกดในราคาที่โคตรจึ้งนะคะ
จริง
ถูกมาก
อืม
แบรนด์ลดให้เนาะจาก หนึ่งพันห้าสิบ เหลือ แปดร้อยห้าสิบ แต่ลูกค้าณตอนนี้เหลือหกสามแปด
ครับผม
ในตะกร้าจะหมดแล้วเหลือเก้าหลอดสุดท้าย
อุ้ย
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 อืม
เก้าหลอดสุดท้ายจริงปะเนี่ย
จริง
จริงเหรอ
เลิศมาก
หุยกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกคนเลยนะคะ
มีเติมไหมคะ เติมได้ไหมคะหรือไม่ได้
ใครยังไม่นอนอย่าลืม F ไปโบกก่อนนอน
ครีมกู้ผิวนะคุณแม่ใครเข้าเข้าคลินิกมาเนี่ยอยากใช้ใช้ได้เลย
อะครีมกู้ผิว จริงจริงค่ะคือสมมติว่าใครที่ไปทำหัตถการ ใครที่สายหัตถการใดๆนู่นนี่นั่นก็สามารถที่จะโบกตัวเนี้ย เพื่อให้น้องแบบว่าสมานผิวของเราได้นะ ก็คือเขาก็ช่วยกู้ผิวเรานั่นแหละ อันเนี้ยคือตอบโจทย์มากทุกสภาพผิวเลยก็ว่าได้
โอ
ใครที่แบบว่ามีปัญหาเล็กๆน้อยๆหรือเป็นรอยแผลหรือแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ
้ ค่ะ
น้ำร้อนลวกไม่ได้ยินหรอกเนาะเสียงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เดี๋ยวค้างตะกร้าไว้ให้ค้างไว้ให้อ่
เออไม่ยินหรอกไม่ได้ยินหรอก
เออ ก็คือแบบว่าใครโดนน้ำร้อนลวกหรือเป็นแผลอะไรเงี้ย
า
ก็คือสามารถทาได้เลยค่ะทุกคน
ได้เดี๋ยวตะกร้ายังกดได้เรื่อยๆนะถ้ายังไม่ขึ้นหมดนะ
โอ้ยอยากได้อยากได้อ่ะ
อ่ะตัวต่อไปดีกว่า
ว้าว
ตัวนี้
ทุกคนอันเนี้ยหนูบอกว่าให้แบบว่าทีมช่วยกดแล้วเนี่ยเพราะว่าอยากได้
ไม่เดี๋ยว เจนนี่ใช้เลยเพราะว่าฟังนะใช้ทุกวัน
จริง
ใช้ทุกวันจริงๆมีสำลีป่ะคะ
อันเนี้ยอันเนี้ยคือนอตอก็ใช้ทุกวันเพราะว่าเขาอะไร เขาคือยอดขายอันดับหนึ
พี่การ
เย
่ง
พลอยพลอ้ยขอสำลีหน่อยลูก
อันเนี้ยคือ
เลิศว่ะ
ทุกคนใช้จริงนะ
จริง
แล้วคือไม่ใช่อะไรนะคือของการนิเย่ใช่ปะเขาอะจะค่อนข้างที่จะแบบว่าล้างออกง่ายมากแล้วคือทุกอย่างมันแบบว่าอันนี้สำหรับผิวแพ้ง่าย
ห้านาทีไป อะไรอ่ะห้าเจ็ดแปดเหรอสามสามสามหรอ
แล้วได้สองนะ
โอ้โห
ได้สองขวด
ได้สองขวดนะ
เธอจัดโปรมาเลยฉ่ำๆเลย
ได้สองขวดนะทุกคนอันนี้สองขวด
ขอใครมาเนี่ยราคาเนี้ย
อันนี้คือ
ขอใครมา
อันนี้อันนี้คือเอามิตรเฉยๆขายแบบว่ากันเอง
ขายเอาสนุก
เอาสังคมค่ะไม่มีอะไรเอาสังคมนี่อ่ะล้างหน้าโชว์เลย
ขายเอาสังคม อุ้ยว
ว้ายแรง้มากคุณแม
โอ้
ย่
ไม่ใช่ก็คือก่อนนอนก็คือใช้ทุกวัน
โอ้ย
ถ
เฮ้ย
อยู่แล้วไปพี่น้ำตาลไปดูบนห้องเจนสิ
ู ก
ปาดเดียว
เออ แต่จริงๆคือ
ผิวดีมาก
ผิวดีมาก
นอตอก็ใช้นะคือนอตอใช้สีเหลืองกับสีนี้แต่อันนี้เขาจะเป็น
เลิศ
ลดลด
micellar ใช่ป่ะเพราะว่าอันเนี้ยเขาสามารถใช้ได้ทั้งหน้าเลยก็คือใครที่แบบ
อืม ดูออกมาดิ
โอ้ my god
ว่าผิวแพ้ง่ายใช่ป่ะก็คือสามารถใช้ได้เลยนะคะอันนี้แม้กระทั่งคนที่ไม่แต่งหน้าก็ควรที่จะ
อืมอ่ะ
ค่ะ
ใช้นะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราทาเออโดน
โดนฝุ่นโดนโน่นนี่
เลิ
ฝุ่น
นั่น
ศ
มีเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า
กันแดดกันแดด
กันแดดใดๆอะไรเงี้ยมันจะอุดตันผิวเราได้ง่ายมากๆเพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะต้องเช็ดก่อนแล้วค่อยล้างหน้านะคะไม่งั้นมันจะทำให้เกิดสิวอุดตันได้นะคะอันนี้ควรมากเลยทุกคน
ถูก เหมือนเจนนอนดึกอ่ะโคตรต้องใช้
อุ๊ย ตอน
ถูก
อ่ะ
นี้ในตะกร้าแพ็คคู่เหลือสามศูนย์สามนะคะ
ถูก เฮ้ ย
เห็นปะ
ถูกมาก
ลูกค้าที่มาหลังเที่ยงคืนคุณจะได้รับสิ่งนี้ค่ะ
อันนี้คือรางวัลของคนนอนดึกใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง
อันนี้คือเลิศมาก
เพราะว่าคูปองเจนจะหนักสุดตอนเที่ยงคืนเพราะเป็นการรันวันใหม่คูปองก็เติม
อุ้ย
อืม
ใหม่
อุ้ยมีคนบอกว่าได้เท่าไหร่อ่ะสองสองอะไรอ่ะสองเจ็ดสามคืออะไรอ่ะ
วายสอง
ทำไมได้ถูกขนาดนั้นอ่ะ
คูปองคูปอง
อันนี้ได้ฟรีเกินไปปะเนี่ย
เกินไปไหม
เลิศมากแม่เลิศมากนี้กดได้เลยนะคะ
อันนี้เกินไปหรือเปล่าแล้วอันนี้นะคะใครที่ผิวแพ้ง่ายใช้ได้แล้วถ้าพอเราเช็ดไปใช่ไหมมันจะไม่แห้งตึงเลยมันจะมีความแบบว่าทิ้งความชุ่มชื้นให้อยู่บนหน้าเราอยู่นะคะ
เลิศ
อืม
แล้วก็เรื่องของแบบว่ารูขุมขนต่างๆเนี่ยเขาก็จะใช้แบบว่าดูแลผิวเราแล้วก็ทำความความสะอาดรูขุมขน
อุ๊ย
อุ๊ย
เราได้ดีมาก
แบบล้ำลึกล้ำลึกมาก
ชอบ
ล้ำลึก
แล้ว
มาก
ค่ะ
มากๆ
ดูสะอาด
อุ๊ย
เลย
จริงนะเออ
สะอาดจริง
คือมันไม่ใช่เลยนะแม้กระทั่งแบบว่า พี เอ็ม สองจุดห้า อะเขายังเช็ดออกอะอะเอาดีๆ
จริงแล้วใช้ได้สองร้อยครั้งอ่ะแม่สองร้อยครั้งเลยนะ
อุ๊ย
ใช้ได้ถึงสองร้อยครั้งถ้าใครแบบว่างงว่าเฮ้ยกระปุกเท่านี้ขวดเท่านี้จะใช้ได้นานแค่ไหนสองร้อยครั้ง
สองร้อยครั้งเลย
แต่ว่าฉันอะ
อันนี้รวมกันซื้อคู่ไปก็คือสี่ร้อยครั้ง
สี่ร้อยครั้งหนึ่งปีจ้ะ
เออใช้ไปเถอะ
ใช้ยาว
ใช้แบบว่าคือบางทีเวลาการเช็ดหน้านะคะทุกคนเราไม่ต้องว่ากลัวว่าแบบว่าจะขี้งกว่าแบบเฮ้ยเช็ดไปแล้วมันจะหมดไวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราควรเช็ดจนกว่าที่สำลีอ่ะมันจะขาวเลยนะคะมันถึงจะว่าเป็น confirm
เนี่ยเป็นคนที่ไม่ไม่เคยประหยัดเพราะว่าราคามันถูกอยู่แล้ว
จริงมันดีกว่าเราที่แบบว่าต้องไปเข้าคลินิกเยอะๆใช่ไหมเราต้องมาแบบ
อาบได้อาบอ่ะ
ๆจริงค่ะ
รักษาหน้าเราอีกแต่อันเนี้ยคือเขาหามาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ค่อนข้างดีมากๆเลย
ว้ายคุณแม่ใช้จริงจังมาก
ก็ใช้ทุกวัน
อันนี้แม่เตรียมนอนแล้วไม่ใช่อะไรหรอก
เลิศมากเตรียมนอนแล้ว
ไม่ใช่แล้ววันนี้มันประหยัดเวลานอนด้วยเพราะว่า
อุ๊ย
เออ
ที่จริงต้องใช้เช็ดก่อนนอนใช่ปะแล้วก็ถือว่าเช็ดไปเลยเพราะว่ายังไงทุกคนเห็นว่าใช้จริงๆเออ
ใช่ ยังไงก็ใช้อยู่แล้วเนาะเออ
ใช่แต่แม่ใช้แล้วหน้ายังชุ่มชื้นอยู่เลยเนาะ
แล้วอันเนี้ยอันเนี้ยไม่ต้องไปซื้อแยกเลยนะอันเนี้ยสามารถเช็ดตาเช็ดลิปสติกอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็คือ
ชอบชอบ อ่ะแสนอีกแล้วแสนอีกแล
ใช
สามารถ่เช็ด
้ ว
เออมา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 
ได้ เลยนะคะทุกคน
อุ้ยเป็นสิ่งที่น้ำตาลพูดถูกเลยนะว่าสิ่งที่พี่เอามาคือสิ่งที่ทุกคนต้องมี
ถูกไหมต้อง
ทุกคน
คอน
มี
ต้องมี
เซปต์ดีมาก
จริงอันนี้คือทุกคนต้องมีอันนี้คือคัดมาให้แล้วสามสิ่งที่มันมันไม่ใช่
เออ
ตื่น
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ <laughs> อันนี้คือสามสิ่งที่เราควรมีในชีวิต
นี่ตื่นเต้นกับตัวสุดท้ายอ่ะ
จ้ะ
ประจำวันเราอะไรอย่าง
โอ้ยตื่นเต้น
เลิ
นี้นะคะ
กับตัวสุดท้ายอ่ะ
ศ
อืม
อันนี้กดไปใช้แพ็คคู่ยาวๆเลยค่ะ
จริงอันนี้กดไปใช้แพ็คคู่ได้เลย เพราะว่าราคาดีมากคือใครจะกดเพิ่มอีกก็ได้นะ
จากราคาเต็มเท่าไหร่นะคะแพ็คคู่
จากราคาเต็มเป็นคู่นะคะห้าร้อยเจ็ดสิบแปดบาทตอนนี้ก็คือเหลือสามสามสาม
อื้อหือ
อุ๊ย
แต่ว่าถ้าใคร
เออ
แต่ว่าถ้ากดตอนนี้
มี
สามศูนย์สาม
ได้สามศูนย์สามนะคะ
มีคนน้อยกว่านี้
ฮะ
อุ๊ย
อีก
อุ้ย
เลิศ
ใคร
เกินไปเป้า
ขวดละร้อยห้าสิบอะแม่
เกินไปไหม
เฮ้ยทำไมทำไมทุกคนทุกคน
ทุกคนได้ถูกมา
โชคดีกันจังเลยอะ
ไม่แล้วคอมเมนต์บอกว่าใช้ทุกวัน
จริง
เนี่ยทุกคนเลยเมนต์เนี่ย
คือมันต้องใช้ไงทุกคน เพราะว่าถ้าถ้าเราแบบว่าไม่อยากให้ผิวเราแบบว่าอุดตันหรือมีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่บนหน้าเราอะก็คือควรที่จะเช็คจริงๆนะ
เออ
ต่อให้เราแบบว่าไม่ได้ออกไปไหนอะเราก็ทาครีมกันแดดหรือทาครีมอย่างเงี้ย
yes
เราก็ควรที่จะเช็ดทำความสะอาดนะ ไม่งั้นมันจะ
yeah
แล้วมันเร็วด้วย
ทำให้ผิวเราอุดตัน อืมอืม
มันเร็วเหมือนล้างหน้าแต่เช็ดอะและเชื่อว่าเวลาไปคอนเสิร์ตแล้วแบบว่าต้องเดินทางกลับเลยก็จะไม่แวะล้างหน้าเพราะว่าง่วงใช่ไหมคะก็เช็ดบนรถปึ้งปึ้งก็นอนตื่นเช้ามาสิวอะไรก็ไม่ขึ้น
จริง อืม เห็นปะล่ะ
นี่ไม่มีสิวเลยนะคะเพราะว่าเราเช็ด
อืมเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องดูแลเราจากแบบตัวต้นเหตุเลยนะคะ ให้ผิวเรามันได้หายใจ ตัวนี้ก็คือดีมาก
แม่มีคนได้สองหกเก้าค่ะสองหกเก้า
ฮะ
ๆ ถูกไปป้า ถูกไปป้า
ถูกมาก
ถูกมาก
ถูกมากค่ะทุกคน ทุกคนอันเนี้ยเรา
มีคนบอกว่าโซเอาแล้วอ่ะ
อุ๊ยโซดาว
อ้าว
เติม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 
แล้ว เติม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 
เติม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 แม่ใครตอนนี้ใครรอกดตะกร้าสองไปก่อนนะลารถยังมีอยู่นะ
เลิศเห็นไหมแล้วยอดต้องมาปังนะ
เอาละเรายังมีอยู่จ้า
ลารถยังมีอยู่คุณ
อ่ะลารถลา
ค่ะ
แม่
รถลารถก็ไปกดได้นะคะทุกคนอ่ะยังไงพอเรา
สะอาดเลยยังอ่ะ
สะอาดโอ้ยอันนี้สะอาดแล้วดูจากจากตาเนื้อ
เกลี้ยง
เหลือเหลือตรงตาอ่ะเราอาจ
อุ๊ย
อุ้ย
จะไปเน้นๆตรงตานิดนึงแบบว่าคึงไว้ตรงตาอย่าขยี้แรงนะคะ
ได้ได้ ไม่ประหยัดค่ะเพราะว่ามันถูก
เพราะมันถูกม
ใช้ได้ทั้งวั
เวลา
าก
น
เวลาเราเวลาเราเช็ดหน้านะ เราไม่ต้องเช็ดแรงนะคะ ทุกคนพอเราโปะเราโปะไปก่อนก็ได้ ให้วางไว้สักสิบห้าวิอะไรอย่างเงี้ยให้เหมือนแบบว่าตัวเขาได้ทำงานในการที่จะดูดเรื่องของสิ่งสกปรกหรือว่าอ่าคราบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า
อ่า เอาขออีกตัวได้ไหม
สต็อกเพิ่มแล้วนะคะเติมแล้วค่ะคุณแม
เติมแล้วเติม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 แม่มา
่
หรือว่าเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยเราก็โปะไว้ก่อน เรายังไม่ต้องไปรีบถูก็ได้นะ เราโปะไว้ปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ค่อยลูดออกลูดน้อง
สะอาดปะ
นี่
ออกลูดน้องออก
ดูหน้าพี่เจนนี่คือสะอาดม
เกลี้ยง
เออสะอาดสะอาดเลย
าก
พร้อมนอน
อืม
พร้อมนอน
พร้อมนอนแล้วอ่ะ
จริง
ลงลารถนอนได้เลย
ยังยังนอนไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเรามี product อีกหนึ่งอัน
ยังนอนไม่ได้
จริงๆ ถ้าเช็ดอะไรเสร็จลงลาโรชนอนได้เลย
นอนได
เนาะอ่ามามาขอดูอีกตัวค่ะ
้
แต่อย่าลืมล้างหน้าต่อ
อ่ะแต่ก่อนนอนคืออะไร เราล้างเราล้างเช็ดเครื่องสำอางเสร็จแล้ว
เราต้องล้างหน้าค่
ล้างหน้า
เลิ
ะ
ศ
เราก็ต้องล้างหน้าถูกไหม
ถูกต้อง
เออ
วันนี้มีเช็ดบำรุงล้างเต็มไปหมดเลย
ถูก
ใช
ครบสามสิ่งขอโปรขอโปร
ต้องถูกต้อ่งอันนี้คือ พร้อมโปรเลยนะคะ อันนี้ก็คือของ Kiehl's นะคะ อันนี้เป็นโฟมล้างหน้าของ Kiehl's นะคะ Calendula อ่ะตัวนี้คือตัวดังของเขาอยู่แล้ว ปกติแล้วตัวดังของเขาเนี่ยก็จะเป็นโทนเนอร์
จ้ะ
ซึ่งโทนเนอร์เนี่ยของ Kiehl's เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องของแบบว่าผิวแพ้ง่าย คือใครที่แบบว่าผิวแบบโอ้โหบอบบางเหลือเกินอ่ะตัวคิวเนี่ยคือตัวดีมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าช่วยในเรื่องของทำความสะอาดผิวเรา เรื่องของปลอบประโลมผิวเรานะคะส่วนส่วนตัวเนี้ยเป็นตัวใหม่ของเขา
ช่วย
แต่ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วออกมานานแล้วแหละเหมือนกัน แต่ว่าเป็นตัวใหม่ที่เป็น calendula เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องของทำความสะอาดผิวล้ำลึกนะคะ
อืม
แล้วก็อ่อนโยนเรียบเนียนไม่แห้งตึง เวลาเราทำความสะอาดไปหรือเวลาที่ใครเคยแบบว่าล้างหน้าใช่ไหม มันจะมีความแบบว่าบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผิวเรามันแบบว่าไม่เอียดเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือถูกต้องแล้วนะ เพราะว่าการที่เราผิวเอียดเนี่ยมันผิวแห้งตึงเนี่ยมันจะทำให้เราผลิตน้ำมันได้มากกว่าเดิมอีกแล้วทำไงมันก็จะกลายเป็นสิว
อืม
ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะเรื่องจะให้ถึงความชุ่มชื้น แล้วก็ผิวเราอะไม่แห้งตึงจนเกินไป
อืม
แล้วอันเนี้ยคือเขาจัดโปรมาราคาดีมากเลยทุกคน ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท
จ้ะ
วันนี้เขาให้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาท
เลิศมาก
ถ้าใครได้คูปองอีกอะถูกไหม ถ้าใครได้คูปองอะก็คือได้ดีเลยนะ
ให้เท่าไหร่นะหนึ่งพันสองสี่ถูกต้องแล้ว
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาท แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าตัวเขาเรียกอะไรนะเอกลักษณ์ของคิว
มีของขวัญเพิ่มด้วยนะกดตอนนี้
ใช่ ถ้ากดตอนนี้
มีของขวัญด้วยหรอ
ใช
ได้ของ
เพิ่ม
่
มีของขวัญด้วยค่ะทุกคนสามชิ้น
สามชิ้นเลยสามอย่างสามอย่างสามอย่าง
สามอย่างก็คือตอนนี้ถ้าใครกดตอนนี้นะคะ มีของขวัญให้อีกสามอย่างเลยนะคะทุกคน แล้วจะบอกขอเล่านิดนึงของคิวเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องของความปลอบประโลมแล้วก็กลิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบสดชื่นมากๆเลยค่ะทุกคนถ้าใครได้ลองใช้ตัวโทนเนอร์ของเขาที่เป็นแบบว่า บุกโปะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เช็ดเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่าหอมมากๆแล้วก็สดชื่นมากๆเหมือนปลอบประโลมผิวแล้วก็ทำสปาไปในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวนี้คือเอาจริงๆนะทั่วโลกเขายอมรับเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่อ่อนโยนมากๆต่อคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็ระคายเคืองง่ายง่ายมากๆก็คือตัวนี้เอาอยู่จริงๆทุกคนอยากให้ได้ลองเปิดใจดูนะคะตัวนี้ราคาอาจจะขึ้นมาหน่อยแต่ว่าค่อนข้างที่คุณภาพดีมากๆเลย
อืม อืม ว้าว เขาบอกว่ามันใช้ล้างอันนั้นได้ปะหลุมหันษาน่ะ
หรอ
เขาถามว่ามีคนถาม
หรอเอาจริงๆก็ได้นะ
แต่มันเป็นสำหรับล้างหน้า
เออแต่ว่าเรา
อืม
เออ
ไม่รู้ไงถ้าสมมติว่าไปไปล้างหลุมหันษามันจะมีเรื่องของค่า พี เอช ต่างๆนู่นนี่นั่นมันจะไป
เออ
เราจะหน้า
ก่อกวนหรือเปล่า
โอ้
ก็เราก็ควรใช้ให้มันถูกที่เนาะ
ใช่ อาจจะลองที่หน้าก่อน
เออ อาจจะลองที่หน้าก่อน
ที่หน้าก่อน
ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงคุณก็ซื้อไปแล้วก็ไปลองดูแล้ว
มาบอกด้วยนะ
มาบอกด้วย
ก็มาบอกด้วย
เอออ่ะสามนาทีสุดท้า
จริงค่ะ วายเลิศ
ย
คน
แม่
คุณแม่ล้างล้าง
อยากรู้เหมือนกัน
คุณแม่ล้างโชว์หน่อยไหมคะ มันแบบมันใช้ดีมากจริง ๆ มันแบบ
อืม
เราเราใช้
เร็วอันไหนๆขนาดนี้แล้ว
เช็ดแล้วขนาดนี้แล้ว
ขนาดนี้แล้วแม่
ดูดิ
ขอกระมือหน่อยไหมคะ
เร็ว
แม่ทั้งเช็ดหน้าล้างหน้าแล้วก็ทาลาโรสต่อเลย
สักนิดได้ไหม ล้างหน้า อุ้ยมันเลิศมากพรุ่งนี้หน้าฟูเลยคุณแม่
เออเนี่ย ตอนเนี้ย ไม่ต้องไปเสียเวลาในการทำงานในในในการที่เราจะต้องไปแบบเช็ดนุ่งเช็ดหน้าต่อแล้วนะอันนี้
ใช่
เออ
คือก็คือเราทำตรงเนี้ยเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นไปนอนได้
ย่า
ใช
เลย
สุดยอด
ตื่นมาพรุ่งนี้ก็ไปเล่นกับลูกต่อ
่
ถูกแม่
ไม่ไม่เสียเวลา
ได้
แต่งหน้าติดเลยล่ะพรุ่งนี้
เออ
ชอบชอบ
เพราะว่าเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวเราโบกลาโรโทเจเลย
เฮ้ยหลักหมื่นแล้วหลักหมื่นแล
ถูกต้อง
โอ
เลิศมา
้ว
้ยขอบคุณค่
ก
เลิศนะคะกดตะกร้าได้เลยใครได้โค้ด
ะ
ทำไม
อะไรก็กดน
พี่น้ำ
ถูก
ะ
ตาลมากับแบรนด์ที่แบบ
ต้อง
เนาะเลิศ
ใช่ อันนี้ก็คือเราคัดมาแล้ว
มาก
อายุเท่าไหร่ละคะปีนี้
สามสิ่งมหัศจรรย์บนโลก ตอนนี้อายุสามสิบปี
วาย
อ๋อ
วาย
ยังสวยอยู่เลย
จริง
เพื่อนกันได้นี่
อ้าว
พอใช้อะไร
พอใช้เลยค่ะ
เพราะว่าใช้
ลาโรย
La Roche-Posay Garnier และ Kiehl's ค่ะ
ถูกต้องลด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 อย่างนี้แหละ
ว้ายเลิศมา ก อย่างนี้ละ
อ๋อพี่
แต่ว่าปลาย
เจนนี่สามแปดน้องอยู่แล้ว
ใช่เป็นน้องน้องหนึ่งปีก็เป็น
อุ้ยคุณแม่ยังหน้าเด็กอยู่เลย
feel เพื่อนกันขนาดนี้ก็ยังเพื่อนกันเลย
ไม่น้องก็ได้ อ่ะมาดูซิมาดูมาดูมาดู
อันนี้พี่น้ำตาลใช้ทุกวันใช่ไหมคะ
เออจะได้จริงหรือเปล่า
จริงจริงจริงอันนี้ใช้ทุกวันเลย
อ่ะบูมถือเวลาสิ
มา
อ่ะคุณแม่มายังไงวัน
ว้
อ่
นี้
ายขอ
า
ว้า
งจริงของจร
ย
มาละอ่ะอ่ะ
ิง
เริ่มเลย
ว้ายแรงมากเลิศ
ว้ายแรงเกิน
เราจะมีการล้างหน้าโชว์นะคะ
ล้างหน้าโชว์
Amazing
อันนี้นะคะ แล้วเราก็จะ
ชอบทีมงานมาก
ทำไมบ้าจี้ขนาด
เออ
เฮ้ยแบบ
นี้อะ
ไม่ได้บ้าค่ะ
มันจะได้ไม่เสียเวลาค่ะ
ดูสายตานางสิ
มันจะได้ไม่เสียเวลากับการที่เราจะต้อง
คุณแม่เลย
คุณแม่เลิศมาก
แบบว่าหลับนอนไง เพราะว่าเรายังมีเวลาในการไลฟ์อีกละยาวไกลใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ เออ
เออ
ตา
เลิศมากคุณแม่โอ้ย
เลิศมาก
เออ
Amazing
ใช่จร
สิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ิงถูกต้อง
เออเนี่ยสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
นี่ละนี่ละ
เพราะว่าเราควรเราควรล้างหน้าให้สะอาดค่ะทุกคน
สุดๆ
ถ้าเราไม่อยากไปเสียเงินในการที่เราจะต้องดูแลหน้าแบบว่าเข้าคลินิกคลินิกมากอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถ้าคนโน้นอ่ะ
เอ
คะ
ใช
อ่
เราควรที่จะล้างหน้าให้สะอาด
อุ้ยหอมจัง
คุณแม่เป็นไงคะ
อ่า อันนี้จะหอมมาก
เนาะ
เพราะว่าเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้ว
หอมมาก
เพราะว่าคิวเนี่ยของ Calendula ใช่ปะเขาจะมีความแบบว่ากลิ่นดี
อืม
ปลอบประโลม รู้สึกสดชื่น รู้สึกผ่อนคลาย เป็นไง
อืม
นี่
feel feel ในการล้างหน้าคะ
เหมือนไปสปาเหมือนไปสปา
อันนี้คือพี่เจนิสถูแล้วแบบปลอบประโลม
ใช่
เป็น
ผ่อนคลายง่วงเลย
ใช่ ง่วงเลย
ง่วงเลย
เริ่มง่วงละ
ง่วง
เออ
เหมือนไป
เริ่มง่วงละ
เลย
สปาเลย
ใช่ เหมือนไปสปาถ้าสมมติว่ามีคนล้างให้มันก็จะยิ่งดีเนาะ
กลิ่นดีมาก
จริง
เอ
เออ
ว้าย
อ
โอเคเดี๋ยวไปล้างมาเดี๋ยวแป๊บ
เออ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวให้ให้เจนนี่ไปล้างหน้าสักครู่นะคะ ว่าแบบว่า
ได้ค่ะ
อ๋อ
น่าจะเป็นยังไง
ไปโซโล่ไปเร็วๆโซโล่ไปโซโล่ไปโซโล่ไป
ไปต่อแล้วถูก
เออ เพราะว่าตอนนี้เวลาไม่เดินแล้วค่ะทุกคน
ขายไปย้ำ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 กันในเย่ก็กดได้อยู่นะค
ถูกแม่
ทุกคน
ะ
สามอย่างสามสิ่งมหัศจรรย์บนโลกใบนี้นะคะ
มาสามอย่างเลยสามอย่าง
จ้ะ
สามสิ่งมหัศจรรย์บนโลกใบนี้ก็คือเราควรมีนะคะ คือนตอคัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
อันนี้คือสิ่งที่คนแพ้ง่ายผิวบอบบาง หรือว่าสุขภาพผิวเลยนะคะ สามารถที่จะใช้ได้ก็คืออ่ะเราเริ่มจากอะไร
คู่แพ็คคู่
เราเริ่มก่อนเราเริ่มจากการ
อันนี้ก็คือเริ่ม
ให้ย้ำให้ย้ำให้ย้ำอีก
ขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งเดี๋ยวเขาบอกว่าไม่มีเออ อันนี้มันเป็นแพ็ค
หนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ
อ่า
การซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เราเริ่มจากการคลีนหน้าก่อน
เริ่มจากการ clean หน้านะคะทุกคน อันนี้คือ clean หน้าของ Garnier เป็น micellar ขายดีอันดับหนึ่งอยู่แล้ว อันนี้ทุกคนมั่นใจอยู่แล้ว
จ้ะ
แล้วน้องตองก็มั่นใจว่าอันนี้คืออยากให้ทุกคนได้ลองใช้ เพราะว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการแบบว่าทำความสะอาดผิวหน้าเรา พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆ ก็คือสามารถได้หมดเลยนะคะ ออกหมดเลย แล้วก็ผิวเราไม่แห้งตึงด้วย แล้วก็ยังทิ้งความชุ่มชื้นให้อยู่ ผิวแบบบางผิวง่ายใช้ได้นะคะ อันนี้รีบกด อันนี้คือราคาดีมาก
แพ็คคู่ตอนนี้สามสามศูนย์สามค่ะ
พอ เสร็จแล้วยังไง อันนี้ราคา
สามศูนย์สามค่ะตอนนี้
สามศูนย์สาม นะคะณตอน
จากห้าเจ็ด
จาก
นี้
แปด
ห้าเจ็ดแปดนะคะ
จากห้าเจ็ดแปด นะคะ ทุกคนได้คู่นี้ไปเลยนะคะ
ไปนอนก่อนนะ
อันนี้คือใช้คุ้มมากๆ
ไปนอนแล้วนะ
ต่อมาเชน่าเสร็จค่ะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จเช็ดหน้าเสร็จแล้วทำอะไร ล้างหน้า พอล้างหน้าดู
ว้า
ว้า
เอ
ย
อ
ออร่ามาก
ดู มีความผิว glow ผิวฉ่ำอยู่นะ
ชุ่มชื้นเลย
ชุ่มชื้น
คะชุ่มชื้น
ล่ะ
เลยล่ะ
ชุ่มชื้นเลยล่ะ
นี่ละนี่ละ
นะคะ อันนี้ต่อไปเราก็มาล้างหน้าล้างหน้าด้วยคิวตัวนี้นะคะเขาก็จะช่วยทำความสะอาดผิวของเราได้แบบล้ำลึกมากๆ แล้วก็อ่อนโยนเรียบเนียนนะคะ ใครที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ อันนี้คือปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆผ่อนคลายมากๆเลยค่ะทุกคน
ราคาปกติพันหกนะคะ
ราคาปกติ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ เหลือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะคะทุกคน
ว้ายเลิศ
แล้วเขาบอกว่ามีของให้ด้วยใช่ไหม
มีของแถมให้ด้วยค่ะ
มีของให้ด้วยนะคะ ก็คือรีบกดเลย พอเราล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะเช็ดหน้าเสร็จแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บทำไง
ยังไงแม่
โบ
ถูก
ก
เล
โบกคิรีมค่ะอ่ะโบกครี
ศ โอ้
ม
ย
อ่ะโบก
โบกเลยแม่
เลิศบอก
ครีม
เอาจึ้งจึ้งกู้
เลย
โบกครีมนะคะ
ผิวชุ่มชื้น
จริง
คืนนี้พรุ่งนี้ตื่นมาไม่โทรมแน่นอน พร้อมไลฟ์ต่อแล้วก็พร้อมเล่นกับลูกได้
ว้ายแรงมาก
เลิศมาก
เลยนะคะ อันนี้คือเราสามารถโบกไปนะคะ เขาจะเป็นเหมือนเป็นมาร์คทั้งคืนแหละ เออมันจะเขาจะช่วยกู้ผิว ผิวหน้าเราบางทีเรานอนน้อยใช่ไหมมันจะแบบว่าเรื่องของความแห้ง
อ่าฮะ ครบเลยเนาะวันนี้
ใช่ ความแห้ง
เช็ดล้างบำรุง
ความตึง ไอ้ความแห้งต่างๆ ที่มันทำให้ผิวเราแห้งเนี่ยมันก็จะเกิดสิวได้บางคน
ก็คือเช็ดล้างบำรุงค่ะน้ำตาวันนี้
ถูกเช็ดล้างบำรุงก็คือครบเลย ตัวนี้ก็คือมาร์กหน้าเป็นครีมกู้ผิวนะคะ ทุกคน
กูผิวเลิศเลิศ
อันนี้คือกู้ผิวแบบ อันนี้คืออยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆนะ
โปรเป็นไงคะโปร
โปรค่ะ
ราคาปกติ หนึ่งพันห้าสิบบาท โปรคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
แม่หนูได้หกร้อยสามสิบแปดบาทเอง
ว้ายเลิศมาก โอ้ยหกร้อยสามสิบแปด
ลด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 
หกร้อยสามสิบแปด บาททุกคนก็คือเอาไปเหอะ
ว้ายเลิศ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 
อันเนี้ยใช้ดีจริงๆ อยากให้ลองจริงนะคะ อันนี้คือถูกต้องมาก ลาโรชโพเอ
เป็นไงคะคุณแม่ พี่เจนนี่ เป็นไงคะ
ลาที่ดีต้องลารถนะแม่
นี่แหละลาโรชโพเซเท่านั้นถูกต้อง
เออ
เลิศ
ที่สุด
ลดลดลด
มากตื่นมา
อันนี้คือครีมกู้
ลดลดลด
หน้าฟูค่ะ
ผิวพรุ่งนี้ไม่ต้องทำอะไรละ
เลิศ
ตื่นมาก็คือสวยเลย
จบ
จริงแม่
เออ
เออไม่ต้องเสียเวลา
นอนได้เลยตอนนี้
นี่ตอนนี้นะพี่น้ำตาลขายไปทั้งหมดแปดแสนบาท
ไม่ต้องเสียเวลาเลย
ว้าย
เลิ ศสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
นี่ละนี่ละ
สามสิ่งมหัศจรรย์ของโลก พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และกาเนเย่คิว ลาโรชโพเซค่ะ
ลาโลลาโล ดเลิศ
เลิศ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะแม่นะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
คะขอบคุณ
ลดมากคุณแม่
ะ สู้ๆนะคะทุกคนโอเค
เดี๋ยวมาใหม่นะคะพี่น้ำตาล
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขายเก่งมากนึกว่า